BAMBAM ตอบให้หลัง เอฟ ซี สงสัยไปออกร้องข้ามกำแพงมาเม้นแบบนี้ หรือว่าทำเอาแฟนๆ หลายคนจับตาและแอบตื่นเต้นกันไม่น้อย เมื่อได้เห็นตัวอย่างรายการ The Wall Song ร้องข้ามกำแพงสัปดาห์หน้ากับคู่ของดีเจนุ้ยที่มีข้อความโปรโมทว่าปรากฏการณ์กรี๊ดแตกสนั่นลั่นสตูดิโอ ขณะที่แขกรับเชิญคนอื่นก็โวยว่าทำไมถึงเป็นคู่ของนุ้ย ซึ่งพอเฉลยนักร้องหลังกำแพงดีเจนุ้ยเองก็กรี๊ดแตกไปด้วย งานนี้เลยมีแฟนคลับสงสัยว่านักร้องหลังกำแพงคนนี้จะเป็นหนุ่ม BAMBAM ก็อตเซเว่นหรือเปล่า เพราะคาดเดาว่ารายการอาจจะถ่ายทำช่วงที่ BAMBAM มาไทยแล้วก่อนหน้านี้น้องก็ไปเป็นแขกรับเชิญมาแล้วหลายรายการ และเมื่อดูจากปฏิกิริยาของแขกรับเชิญแต่ละคนแล้วอาจจะเป็นไปได้ไหม บางก็ลุ้นและคาดหวังสุดๆ โดยล่าสุด สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา แฟนๆ ก็ได้เฮกันอีกครั้ง เมื่อหนุ่ม BAMBAM เข้าไป Comment ตอบใน ไอ จี ของแฟนคลับคนหนึ่งที่ลุ้นเรื่องนี้ว่า ไม่ใช่ เป็นการปฏิเสธแบบชัดเจน แต่ก็ทำเอาหลายคนยิ่งตื่นเต้น เพราะสงสัยว่ามาตอบเม้นแบบนี้มีพิรุธหรือเปล่า อาจจะต้องเก็บความลับก่อนรายการ on air ส่วนจะเป็นแบบที่หลายคนลุ้นหรือเปล่า ต้องรอติดตามพร้อมๆกันในรายการ The Wall Song ร้องข้ามกำแพงในวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้กันนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ